สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านสวนอีกแล้วนะครับ นี่บ้านหลังนี้เลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นสวนฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะครับ และไอ้ไส้แดงๆน่ะเขาเรียกพันธุ์อะไรนะเมื่อกี้คุณพี่เขาก็พูดอยู่นะครับ แปลงนี้นะเป็นโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่หนึ่งไร่ สองงาน สี่สิบแปด ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่หนึ่งล้าน ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมสองโฉนดนะแปลงเนี้ยสองโฉนดคู่กันนะครับ รวมแล้วหนึ่งไร่สองงาน สี่สิบแปด ตารางวานะครับ นี่คือทางหลวงชนบทนะครับ วิ่งคู่ขนานไปกับคลองชลประทาน ที่มาจากอำเภอท่าม่วงนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ มุ่งหน้าไปเนี่ยนะไปอำเภอกำแพงแสน สามารถไปวัดไร่แตงทองก็ได้นะครับ ตรงข้ามฝั่งของชลประทานเนี่ยครับ เป็นเนื้อที่ที่ทำนาเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน นี่มีเพื่อนบ้านนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ทางเส้นนี้ไป ตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปกันครับไป แปลงนี้นะห่างจากสายใต้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ห่างจากอำเภอท่ามะกาเนี่ยประมาณสิบสามกิโลนะครับ เทศบาลพระแท่นท่าเรือตำบลท่าเรือนะครับ ประมาณ หกเจ็ด กิโลเองนะครับ ความเจริญอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ นี่ภายในบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ โรงจอดรถเนี่ยของคุณพี่เนี่ยเขาก็จะกั้นเป็นเป็นลูกกรงนะครับ อีกชั้นหนึ่ง เพื่อล้อมรถจอดไว้ข้างในนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในบ้าน ส่วนข้างๆของแปลงที่ดินนี่นะครับ เขาจะมี
กินเขากินหุงไก่ก็
คลองไส้ไก่ครับ เป็นน้ำไหลผ่านหน้าบ้านแบบนี้เลย ข้างๆคลองไส้ไก่นะครับ เขาก็จะมี ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หลายทลายด้วยสินะครับ เนี่ย พวกมะพร้าวพวก พืชผักสวนครัวเนี่ย ถ้าเราปลูกใกล้น้ำเนี่ย มันก็จะเขียวแบบนี้เลยนะครับ เขียวชุ่มฉ่ำแบบนี้เลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างๆบ้านด้านขวามือกันนะครับ ตรงนี้เลย นี่ดงใบเตยครับ นี่ศาลพระภูมิ ที่ดินเขาก็จะล้อมรั้วด้วยนะ ด้านขวามือนะครับ เป็นสังกะสีเนี่ย คือขอบเขตรั้วบ้านติดกับเพื่อนบ้านนะครับ นี่คือด้านขวามือของ ของบ้านนะครับ ไปเดินไปอีกหน่อยนึง นะครับ นี่คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวของบ้าน นี่ท้ายบ้านเขาจะมีพืชผักผลไม้สวนเพียบเลย นะครับ นี่ คือท้ายบ้านนะครับ มีต้นมะนาวดกมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับไป ให้ดูในบ้านหน่อยนึง อันนี้ครับ นี่ นี่ภายในบ้านครับ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนคู่นะครับ ตรงไปเนี่ยเป็นห้องครัวนะครับ ซ้ายมือเนี่ยที่มีลูกบิดอยู่เนี่ยเป็นห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะ นะครับ โอเค นี่คือโรงรถหน้าบ้าน จอดรถได้สองสามคันเลยนะ หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับ บ้านหลังนี้ ภายในบ้านจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ท้ายบ้านของแปลงนี้กัน นี่คือข้างบ้าน อ่า บ้านพี่บ้านน้องกันครับ แนวเขตที่ดินก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แบ่งครึ่งของบ้านซ้ายขวาเนี่ย หลักสีแดงเนี่ยนะครับ ยาวตรงขึ้นถนนไปเลยนะครับ นี่บ้านขวามือที่เราจะทำการขาย จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่ นี่ แบบนี้เลยนะครับ อากาศดีนะ ส่วนท้ายบ้าน จะเป็นดง จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนฝรั่งกิมจู เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสวนฝรั่งกิมจู นี่ต้นอะไรไม่ทราบนะครับ อยู่ท้ายบ้านข้างๆบ้านเนี่ย นี่มีต้นมะม่วงต้นอะไรเต็มหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินมาดู ขอบเขตตรงนี้ครับ เป็นแนวสวยเลยนะ เขาปลูกฝรั่งเนี่ยครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ ขอบเขต ส่วนนี้เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้านอยู่ นะครับ สร้างเป็นที่อยู่อาศัย นี่เมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับไป ตอนนี้เรามาอยู่หลังแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่ ข้างหลังเนี่ยครับ มันเริ่มจากหลักตรงนี้นะครับ วาดซ้ายมือตามแนวของ คลองไส้ไก่ไปนะครับ ไปถึงชายบ้านของเพื่อนบ้านนู่นนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ดงฝรั่งก็อยู่แถบนี้นะครับ ขวามือ เออ ซ้ายมือครับ ที่ติดบ้านเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นดงกล้วยน้ำว้า คนละครึ่ง อย่างละครึ่งนะครับ กับฝรั่งนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดิน มองไปตรงนี้นะครับ นี่มีเพื่อนบ้านกำลังจะสร้าง สวยๆเลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เรียบรั้วของเพื่อนบ้านเนี่ย ก็จะเป็นของไส้ไก่ที่เป็นแนวยาวมาโค้งตรงของแปลงที่ดินไปนี่เลยนะครับ ไปอย่างนี้เลย สวยนะครับ แปลงนี้น้ำรอบ แปลงที่ดินเลย ข้างๆของแปลงที่ดินด้านท้ายเนี่ยครับ นี่ เขากำลังแปรไถ รถกำลังไถแปรอยู่นู่นนะครับ ทำผักกันทั้งนั้นเลย ตรงนี้ครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ของแปลงนี้นะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะนะครับ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ